สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมคัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลลีกของรัสเซียครับเป็นนัดที่ห้าของฤดูกาลตัมบอฟอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอกับโซชิอันดับสามครับตัมบอฟเนี่ยมีสามแต้มนะครับจากการชนะหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดบุกแพ้เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมาหนึ่งต่อสี่นะครับมีตัวหลักอย่างเอริกฟิกบาวนะครับรวมไปถึงอังเดรพายุคอฟเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของโซชิในออสตาร์ฤดูกาลนี้ได้ดีนะครับมีอยู่แปดคะแนนจากการชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้ใครครับเกมล่าสุดบุกชนะโรเตอร์โวโกรกาดมา สองหนึ่ง นะครับมีอีกอร์โคโนวาลอฟจะเล่นกับดิมิทรีโปลอสในตำแหน่งแนวรุกนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้โซชิบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าพิจารณาจากสถิติครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตัมบอฟเอาชนะโซชิไปกลับเลยนะครับดังนั้นผมมองว่าไม่ง่ายครับกับการที่จะบุกมาชนะตัมบอฟที่สถิติดีกว่าครับซื้อสองมุมครับเชียร์ตัมบอฟเจ้าถิ่นนะครับจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับอีกคู่หนึ่งอาร์เซนอลทูล่าอันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับคิมกี้อันดับสิบห้าครับอาร์เซนอลทูล่ามีสี่คะแนนนะครับจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับเกมอ่ะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะดินาโมมอสโกมา สองศูนย์ ครับตัวหลักมีโกรันคาซิตพวกอีกอร์กอบาเทนโกนะครับหน้าเป้าเป็นเอฟกินี่ลุเชนโกเหมือนเดิมฝั่งของคิมกี้ทีมน้องใหม่มีแค่แต้มเดียวนะครับจากการเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอามัดกรอสนี่ไปหนึ่งต่อสองนะครับคู่หน้าเป็นคัมรานอาเลเลฟเล่นกับวลาดิเมียร์ดายานคุณนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลทูล่าเหนือกว่านะครับปัญหาของคิมกี้ทีมน้องใหม่คือขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดแล้วดูเหมือนว่าจะยังค่อนข้างห่างชั้นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมาเยือนอย่างนี้น่าจะเสร็จอาร์เซนอลทูล่าที่แข็งแกร่งในบ้านครับเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะทีมแกร่งอย่างดินาโมมอสโกมาด้วยครับน่าจะกำลังได้ใจนะครับเชียร์อาร์เซนอลทูล่าครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูในคืนวันนี้นะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ quarter final นะครับเล่นแบบเกมเดียวรู้ผลครับโดย พี โอ เค ซาโลนิกาจากกรีซจะเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสจากตุรกีครับทั้งสองทีมเนี่ยได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยนะครับ พี เอ โอ เค เนี่ยเป็นรองแชมป์ของลีกกรีซนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่รอลีกเปิดครับตัวหลักๆก็ยังยกมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับมิดฟิลด์ห้องเครื่องอย่างเมาริซิโอมิดฟิลด์ชาวบราซิลครับแนวรุกมีคารอสเวียเดอร์สกี้นะครับจะเล่นกับชูป้าอักปอมครับฝั่งของเบซิกตัสจากตุรกีเนี่ยจบอันดับสามในลีกของตุรกีครับแต่ว่าได้มาเล่นในถ้วยนี้เนื่องจากแทรบซอนสปอร์นี่ไปโดนกฎ Financial Fair Play นะครับทำให้โดนแบนจากเกมยุโรปไปหนึ่งฤดูกาลครับทำให้เบซิกตัสส้มหล่นมาเล่นในถ้วยนี้แทนนะครับตัวหลักๆที่จริงก็ยังมีพวกที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเทเลอร์บอยครับเยอรเมนเลนส์ข้างหน้าเป็นกูเวน ยานซินนะครับ ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ว่าปัญหาของเบซิกตัสเนี่ยเวลาเล่นเยือนในเกมยุโรปมักทำได้ไม่ดีครับ แพ้ทั้งวูฟสปอร์ติ้งบราก้านะครับหรือแม้กระทั่งสโลวานบราติสลาวาก็ยังแพ้มาแล้วนะครับในการเล่นเป็นเกมเยือนครับผิดกับ พี โอ เค เจ้าถิ่นนะครับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในบ้านครับเคยยันเสมออาจักเอาชนะสโลวานบราติสลาวามาแล้วด้วยครับดังนั้นในเกมแบบนี้เล่นที่บ้านของ พี โอ เค ด้วยครับในกรีซด้วยผมมองว่ายังน่าเชียร์เจ้าถิ่นนะครับ พี โอ เค อย่างแย่สุดคือเสมอครับมีลุ้นถึงเบียดชนะเข้ารอบเลยครับเชียร์ไปที่ พี โอ เค ครับสรุปสามทีมนะครับผมชอบไปที่ตัมบอฟอาร์เซนอลทูล่าและ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าครับ แล้วก็ฝากไปด้วยครับ ไลน์ แอด แอท เซเว่น เอ็ม Score ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ